สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Survival Island Hope นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS นั่นเองนะผู้ชมครับแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมนี้กันว่ามีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนไปแล้วแหละ นะเกมนี้มันมีภาษาไทยนะก่อนหน้านี้เปิดให้เล่นแค่ Android นะครับนะตอนนี้เปิด iOS ด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับและอีกอย่างหนึ่งตัวเกมไม่เปิดใน store ประเทศไทยแต่มันมีภาษาไทยนะสำหรับ Android นะ iOS ผมไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ โอเคทำการ craft ละเรียบร้อยครับ นี่ครับ เฮ้ย craft แล้วนี่ โอเค delay นิดนึงอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างมีปัญหานะครับจะมีปัญหาเรื่อง ping นะ ที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ping จะค่อนข้างแดงนะ โอเค เดี๋ยว นี่ ฟึบ ชึบสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ขึ้นมาก่อน บ้านเราต้องสูงนะครับแล้วก็อย่าลืมรับของด้านซ้ายมือตรง quest นะครับ มันจะมีของให้เรารับนะครับตอนนี้เราผ่าน5 quest นะก็จะมีของ5อย่าง โอเค ทีนี้ มีเฟอร์มานะครับวางเฟอร์นิเจอร์ครับผม โอเคกดรับของครับ เขาบอกว่าให้รวบรวมเบอร์รี่นะครับมันอยู่ใกล้ๆเลยนะ ชึบ เก็บครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ผ่าน quest แบบง่ายๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวรับภารกิจก่อน โอเคมีของมานะเดี๋ยวลืมรับของด้วยนะครับ เก็บไม้เก็บอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูก่อน ตัดไม้เพิ่มหน่อยนะครับต้องการไม้ประมาณ300นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตัดอันนึงได้ครบหรือเปล่าได้100กว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดเพิ่มนะ กราฟิกอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ ชึบ พึบ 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 โอเค ไม้ล้มเรียบร้อยครับ เก็บเบอร์รี่หน่อย โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะเป็น quest แบบไป quest นอกเกาะหรืออะไรแบบนี้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าตัวภารกิจมันเล็กไปนะครับเรากดดูได้นะมันจะมีภารกิจออกนะเช่นไปสำรวจเกาะใดก็ได้นะครับก็คือไปสำรวจด้านนอกนะครับไปสังหารผู้เล่นนะครับก็คือไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่น บริเวณภายนอกนั่นเองท่านผู้ชมครับวิ่งมาตรงนี้เฉยเลยนะกำลังพูดเรื่อง quest อยู่ อันนี้ได้อะไรมา เรียนรู้กันมันเป็นบูปินนะครับ โอเค ปึ๊บเรามาตรงนี้ก่อนจัดการบ้านนะ อันนี้จะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆคอนโซลหลัก หรือว่าเมนูคำสั่งเกี่ยวกับบ้านหลักอะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีเกี่ยวกับการอัปเกรดกำแพง เพิ่มเติมนะครับชนิดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมีอะไรบ้างมีอะไรป้องกันบ้างนะครับสามารถอัปเกรดนะครับเปลี่ยนในส่วนของตัวนี้ครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นค่าเริ่มต้นเนาะอันนี้จะเป็น skin เฉยๆนะ ไม้ขาวนะครับแล้วก็นี่ครับหินสีแดงเนาะแล้วก็มีพวกเรือต่างๆนะครับควบคุมด้วย shelter นะ shelter บ้านนะครับเรามีอันนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเรืออื่นๆนะ แล้วก็มีนี่นะครับ บอร์ดด้วยนะสเก็ตบอร์ดก็มานะ นี่ครับ ให้ skin ม้า skin กวางอะไรแบบนี้ก็มาเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะสร้างของเพิ่มนะครับ ปิดตรงนี้ก่อน มาสร้างตรงนี้ก่อนสร้างเตียงเลย ชึบอันนี้รอแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราสร้างตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ4วิเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบฟาร์มกันแบบสบายใจนะครับ เรียบร้อย นี่แล้วก็ตัวนี้ต่อนะครับ ทำการสร้าง ชึบชึบชึบ โอเคเรียบร้อยแล้วก็กล่องเก็บของนะ ทำการ craft เลย ชึบ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาวาง เปิดตัวนี้ เตียงนอนเราไม่ต้องทำกำแพงนะ โอเค เนี่ยอย่าไปซีมากนะครับ เอาแบบบ้านเปิดนี่แหละผมว่าแหลมสุดละ <laughs> โอเค เอ้ยอยู่ไหนวะกล่อง นะ เรียบร้อยครับ ทีนี้นะมันก็จะมีพวกโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับเราสามารถคราฟพวกอาวุธเพิ่มเติมได้นั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะมีอาวุธที่ปลดล็อกตามบูปินนะอันนี้จะเป็นของนะครับที่สามารถใช้ได้นะก็จะเป็นของพวกระดับสูงระดับสีม่วง นะดูครับ RPG ก็มีนะ นี่ครับคา98ก็มานะ แล้วก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับเพื่อปลดล็อกไอเทมใหม่ๆแล้วก็ระดับใหม่ๆ นะเนี่ยเรามีเพชรอยู่ อัปเกรดได้เลยไหม ต้องหาของมาก่อนแหมนึกว่าจะโหดขนาดนั้น อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับชุดเกราะหมวกต่างๆนะครับเราสามารถคราฟตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็จะมีกระเป๋าระดับสูงนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแฟชั่น นี่ครับ ปรับสีได้ สีเดิมน่าจะสวยสุดแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลอง craft กดปุ่ม craft ผิดทุกทีเลย ไม้เป็นบอลนะครับ ลองเอาไปหวดดูบ้างนะว่ามันจะ work สักแค่ไหนนะ โอเค อย่าลืมกดอ้างสิทธิ์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นอยู่ในตัวแล้วนะครับผมณขณะนี้เดี๋ยวเราจะไปตีกันนะครับณขณะนี้ นี่นี่ นี่ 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 เรียบร้อยครับ ถือว่า สบายสบายแล้วก็ได้แบบนี้มาเลยนะ เขาจะบอกเลยนะ ผมโคตรชอบเลยบอกคือชัดเจนเลยนะว่า ได้อะไรมาบ้างนะ จัดการอีกสักตัวหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่ะไม่โดน ปึ๊บ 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 หนีว่ะหนีว่ะหนีว่ะ หนีว่ะ หนีว่ะหนีว่ะ นี่ครับ อ่ะ พอได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะ เราจะทำการ craft เราจะ craft ตัวนี้แต่ว่าไม่พอนะ เราต้องไปหาหิน หาหินเราก็ต้อง craft ตัวนี้ก่อน โอเค 5 วินะครับ เราจะทำบาร์บีคิวกินกัน ถ้าทัน โอเค ทีนี้ ต้องไปขุดหินนะครับ ดูในแผนที่ก็น่าจะบอกอยู่มั้ง ว่ามีหินอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ หินมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ฮะ วันนี้รู้สึกว่าอัดคลิปแล้วรู้สึกง่วงนอนนะผู้ชม <laughs> เบลอกันนอนก็เยอะนะ แต่ง่วงได้ไงไม่รู้นะ โอเค ที่ไหนวะเนี่ย มีหินก้อนใหญ่อะ เดี๋ยวขอไปฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคครับผมหินก็จะฟาร์มตามนี้นะครับ มันจะมีจุดในแผนที่นะ ตอนแรกว่าจะ craft ได้นะครับ แต่เหมือนต้องทำการอัปเกรด เพิ่มเติมอีกนะครับ นี่ก็จะมีหินแบบนี้ที่เราสามารถทำการฟาร์มได้เลยนะ ฟาร์มค่อนข้าง easy อยู่นะครับนะ ไม่ได้ใช้เวลาในการฟาร์มมากนัก ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราสามารถออกไปโลกภายนอกได้นะครับ มันจะมีแผนที่โลกด้านนอกด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่โลกภายนอกนะครับ มันจะมีพวกเกาะแล้วก็เกาะทรัพยากรแบบนี้ มีเกาะซอมบี้ เกาะอะไรแบบนี้นะครับ ให้เราสำรวจด้วยนะ มีเกาะมากมายนะครับ เราลงไปในเกาะนะครับ มันก็จะเป็นแผนที่แบบนึงนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ใครสนใจเกมนี้ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ